ตำนานที่ถูกเล่าขานกว่า สี่ร้อย ปี กับประเพณีอุ้มพระดำน้ำครับ โดยมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่ออกหาปลาในแม่น้ำป่าสักได้พบเหตุอัศจรรย์ขึ้น คือกระแสน้ำในบริเวณวังมะขามแฟบ มีพายน้ำผุดขึ้นมาทีละน้อย จนแลดูคล้ายน้ำเดือดครับ จากนั้นก็กลายเป็นวังวนดันเอาองค์พระพุทธรูปองค์หนึ่งลอยขึ้นมาเหนือน้ำทำให้ชาวประมงต้องลงไปอัญเชิญพระพุทธรูปองค์นั้น ขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่วัดไตรภูมิ และในปีถัดมาครับ ตรงกับวันแรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ซึ่งเป็นประเพณีวันสารทไทย พระพุทธรูปองค์ดังกล่าวก็ได้หายไป ชาวบ้านต่างพากันออกตามหา สุดท้ายครับ ก็ไปพบพระพุทธรูปองค์ดังกล่าวกำลังดำผุดดำว่ายอยู่กลางแม่น้ำป่าสัก ซึ่งเป็นบริเวณที่พบพระพุทธรูปองค์นี้ในครั้งแรก จึงได้ร่วมกันอัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่วัดไตรภูมิอีกครั้งหนึ่งพร้อมร่วมกันถวายนามว่า พระพุทธมหาธรรมราชา ต่อมาในวันสารทไทย เจ้าเมืองเพชรบูรณ์จะทำพิธีอัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชา ลงประกอบพิธีดำน้ำเป็นประจำทุกปี โดยเชื่อว่าจะทำให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ประชาชนมีความสุข จนกลายมาเป็นประเพณีอุ้มพระดำน้ำในปัจจุบันนั่นเองครับ